สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคพาพี่พาน้องไปพบกับ ปู่ 364ครับงวดที่ผ่านมาครับเลขของปู่ 364เพิ่นให้มา2หางครับ ให้ 0309ครับผลปรากฏว่าเลขก็ออกมา30นะครับก็ถือว่าเข้าเต็มๆครับพี่น้อง FC ครับเอามื้อนี้ปู่เพิ่นสิวางแนวทางตัวใดพี่น้องก็
น้อยปลารวยสวัสดีค่ะยายน้อย
ฟันธงให้เลยนะ
กราบนมัสการปู่
เจริญพรญาติโยม
ฟันธงให้เลยว่าซั่น เลขเก่าคักเนาะค่ะงวดมันหัน
ผมกับยูทูบเบอร์กันเนี่ยนี่เป็นแล้วนี่
โอ้ยเจ้าหนาพระดิ เจ้าหนาพระ
ขอบคุณหลายๆ
ต้องเอิ้นว่า
โอ้ยหยังโอ้ยหยัง
แป๊บเดียวย่าเพิ่นปู่3
นะมื้อนี้ปู่ 364เพิ่นก็มาวัดกุดแฮนะครับเนาะ
งวดนั้น3ตัวเนาะ364เป็นที่โด่งดัง
งวดที่ผ่านมา30
ครับ30ตัวเดียวเลยนะครับ
ตัวเดียว
ฟันธงเลยเห็นบ่ค่ะ
โซโลนะครับ
ฟันธง30โคโลเลยเห็นบ่
นี่
ปู่เว้าดังๆจักหน่อยเด้อปู่มื้อนี้
วันนี้เว้าดังๆนี่เด้อจ้ะค่ะวันนี้ก็คือเก่าล่ะญาติโยม
งวดนี้คือเก่าบ่จ้ะค่ะ
คือเขาดีไม่ดีแล้วฝันดีแล้ว
ดีแล้วบ่ค่ะ
โอ้ปู่พันดีตัวนี้
เตรียมสมุดปากกาไว้เขียนนั่นเด้อ
เดี๋ยวมาเขียนให้
เอาสมุดมาให้ปู่
ตัวด้วยพี่น้องเด้อ บ่ต้องพูดหยังมากคือเขียนให้เลยครับพี่น้อง
ปูบ่เว้านิมิต
ครับผม
ให้ฟังบ่ค่ะเอานิมิตก่อนก็ได้ปูเอาพศให้เพิ่นเขียน อ่ะเอาปากกาน้ำมนต์การก็ได้
ม่วนครับ
ฝันรถจ้ะปู่นิมนต์เว้า
ปากกานะเก็บ
นิมนต์นิมนต์
นิมนต์
เว้าสักวันเจ้าค่ะ
นิมิตฝันได้นี่แหละ
ครับ นิมิตจังไดเนาะปู่เอาให้ญาติโยมฟังครับ
เรียกนิมิตได้ ฝันได้เป็นตัวนี่แหละ วันพระ วันพระ
งวดก่อนกับวันพระด้วยเนาะปู่ที่
แม่นงวด
ได้
กับวันพระเด้อ
ที่เขาเจ้าไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเขาเจ้าฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้ว
คือก็เลยเรียกผมคิดว่า
ถือแล้วแล้วงวดนี้ก็ได้พี่น้อง FC เอา
วันที่
งวดวันที่17
7 กุมภาพันธ์ อันคือซื้อกล้องหน่อยได้จ้ะ
หวย มันมีสิทธิ์ได้มันมีสิทธิ์มาได้ทุกตัวอยู่ในนี่เด้อ นิมิตได้ แต่จีเน้นให้ตัวเดียว เน้นให้ตัวเดียวฟันธงให้ตัวเดียวเลย แต่หวยมันสิมีสิทธิ์มาได้ ทุกตัวถ้าบ่ออกตัวหนึงมันก็ออกตัวหนึงแต่ที่นิมิตฝันได้คักๆคือตัวนี้
ครับปูเอาตัวร่องมานำปู
เลขนี่ มันดีมากที่ กลับตัวเอาเด้อ04 41 14 42 24เน้น9449
ตัวเน้น9449
ตัวเดียว
โอ้ตัวเน้นของปู
944บนล่าง9449
449
คือแล้วละเลขมันตกเต็มเดียว
ถือคักแล้วนั่นนี่
ญาติโยมน่ะเขาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว94ที่เขานิมิตฝันดีแล้ว เขาฝันว่ามีคนเอาสิ่งของมาให้
9449
เขาว่าคนเอาสิ่งของมาให้ คือเลขเขาแล้วแหละตัวนี้แหละเขาคิดว่านะ
9449นี่มันบ่ปู ซุ่มตัวร่องกัน ซุ่มตัวร่องกันเอาไว้ที่เจารณาที่หลังเนาะปูเนาะ
แต่ว่าเลขมันก็มีสิทธิ์มาที่กัน
ทุกคนนะครับไม่ต้องรีบนะ
เอาเลขมันมีบนมีล่างเนาะ เลขมันมีบนมีล่างเนาะปูเนาะ
เขียนออกมา
สงสัยเลขถือแล้ว
เลขผิดแล้วจ้ะแล้วพี่น้องกล้องลมใส่เต็มปู
4004นะครับ4114 4224นะครับ
จากปู364เด้อครับ
9นะครับแต่ว่าเน้น9449แค่นั้นนะครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
งวดที่ผ่านมาใน30โคโลพี่น้อง FC ครับ
94เด้อโอ้49บ่9449เน้น
ตัวเน้นตัวหนักครับ9449ครับ ซุ่มนั้นเป็นตัวร่องครับพี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอา ปูนิมิตว่าจังไดเนาะครับบอกให้ญาติโยมฟังคือได้เลข94มาครับผม
มีฝันว่าเขามาบอกเนี่ยโต ขึ้นมันวันพระ
มาบอกตัวเดียวโคโลเลยบอกปู
ที่มาบอกตลอดโตเลขเลย
งวดที่ผ่านมาปูก็บอกว่าเขามาบอกคือกันว่า0309เนาะปูเนาะสองหาง
แต่มันออกทั้งบนทั้งล่างแต้มเดียวนะ
แต้มเดียวเกี่ยวมันเขาทั้งบนทั้งล่างครับงวดที่ผ่านมา แอดได้ทายถ้ำปูพอดี ลดแต้มเดียวเนาะปูเนาะลดแต้มเดียวเขาบนล่างเลย
นี่ก็ฟันธงนี่แหละ ตัวเดียวนี่แหละ
ค่ะเลขปู364
แต่ก็ซื้อไว้เบิดนี่
0330เป็นให้แค่สองตัว
ได้หมดแต่ว่าตัวเน้นตัวนักก็เอานักๆไว้เนาะปู
4994
เลขถ้ามันมาศูนย์มันก็สิมา40เลขมัน คันศูนย์เหลือเด้คิดว่าเด้
ถ้าศูนย์เหลือสิมา40บ่ปู ถ้าศูนย์บ่เหลือก็แม่น9449
หรือ114นี่นะมันมีสิทธิ์มาได้ทุกตัวแต่ที่ฝันสุดท้ายคือตัวนี้4994
4994นี่ฝันสุดท้ายครับ
เน้นสุดๆ4994เป็นเลขนิมิต งวดที่แล้ว30ตรงๆ กดว่าออกล่าง30กับ90ละค่ะ ให้เมื่อไหร่ค่ะ
ขอเชิญให้คนขายลอตเตอรี่มาขายเลขของพระอาจารย์สว่างได้ครับ เลขพระอาจารย์สว่างเป็นเลขที่แน่นอน
ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ 364ห้องว่าให้มาแล้วพี่น้อง
เบอร์โทรลงบ่เบอร์โทร
4 1 4 4 2 2 4
ปูเขียนเบอร์โทรลงให้นะครับผม
เขียนรถปู
9 4พี่น้อง
ปกติปูสิมาวัดกุดแฮทุกวันที่9ของเดือนบ่ปู
ทุกงาน
ทุกงานที่ปล่อยตัวเลข
แม่นบ่ปล่อยกับมาค่ะมีงานที่นั่นเนาะค่ะ
วันนี้มวนมากกับมา
ครับเป็นงานสำคัญปูเราสิมาตลอดครับพี่น้อง FC หรือว่าผู้ใดสะดวกที่สิไปหาปูที่ วัดก็ได้ครับบ้านกองขันเนาะปูเนาะ
วัดโพธิสมพร
ตำบลนาหนัง อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีอำเภอโพนพิสัยครับขอโทษหลายๆครับ
4994เน้นสุดๆนะคะ
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ปูกับกำลังเทพื้นคอนกรีตที่วัดเนาะครับปู คิวละ
โพธิสมพร
วัดโพธิสมพร
1,700 ครับ
บ้านเนี่ยครับ
บ้านกองขัน
วัดโพธิสมพรบ้านกองขัน
ครับอยู่วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านกองขันครับตำบลนาหนัง
อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
วัดโพธิสมพร บ้านกองขันตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
งวดที่ผ่านมาเลขปูก็0309ครับออกมา30ครับ เต็มๆครับ
เน้นตัวเดียว03
ครับ
ตาม08เนาะค่ะเนาะ
งวดนี้ ถ้าไม่เน้นก็9449ครับ เม็ดเดียวคือกันเด้อครับพี่น้อง FC ครับ จดไว้ครับ 94 49นี่แหละครับ เม็ดเดียว แกนแกน
พิจารณาเบิ่งครับมีโชคมีลาภ
ค่ะ ทำบุญกับปู่เนาะ
วันที่ 17 กุมภาพันธ์
เป็นเลขนิมิตค่ะ
ท่านที่เข้ามาในวัดแล้วข้างในได้เลยจะเอาเก้าอี้นั่งตามสบาย ขอให้ท่านรอแป๊บนึงนะครับ เที่ยง 9 นาทีถึงจะได้ตัวเลขครับ คนที่ขายลอตเตอรี่
ปู่ถ่ายคลิปแล้วก็นิมนต์ปู่ให้พรพี่น้อง FC ในเด้อปู่
ผมไม่มีเงิน เงินไม่มีสักบาทแต่ยังมีมันเจ็บ
ความสุขความเจริญเด้อ FC มื้อนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันพระ วัน
ขอให้เจ้าทั้งหลายโชคดีครับ
8 ค่ำวันสมณะ
ถ้าไม่แต่แอดมิน
ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านที่ได้เบิ่งในช่อง YouTube ทุกช่อง อาตมาปู่ 364 ก็ขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมและทุกๆท่านทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดประการใด ขอให้มีอายุวรรณะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆคนด้วยเทอญ
สาธุ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขของปู่ 364 ครับเพิ่นเน้น 9449เด้อครับพี่น้อง FC ครับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับพี่น้อง FC ครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสำหรับงวดนี้ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อให้รวยๆเฮงๆครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ